สวัสดีครับ มาดูครับเชฟติ้วทำอะไร
เราจะชอบ
สวัสดีครับเบอร์ครับ
จะ ย่างไก่ครับวันนี้
ย่างไก่อาราบิก้าของเรา
วันนี้เราเต็มที่เลยวันนี้เรามัน
โอ้ยมึงอย่า
เราจะทำอะไรกินเมนูเราวันนี้
เมนูอะไร
ลาบิก้าวันนี้
อาราบิก้าของไก่นะครับวันนี้
ไก่อ่อนแล้วย่างเบา
ย่าง
อืมย่างไก่อาราบิก้าของเรานะครับโอ้โหวันนี้
ครับผมวันนี้
ย่างไก่ชนอาราบิก้า
โอ้ไก่ชน ที่แพ้มา ระบบเหตุได้ไข่ของเราของโซลาตะเคียนนะแพ้มาไง ชนะครับพรุ่งนี้รอเขาก็มาจ่ายตังค์อยู่ครับเนี่ยโอ้โห เชฟติ้วกำลังทำอะไร เก็บปีกไว้ไว้เสริม
โอ้มันกัดเขียวเถอะยามเลย
เชฟติ้วทำอะไร
จะย่างไก่ครับวันนี้
โอ้ย่างไก่แบบสุด
ลาบิก้า
อาราบิก้าครับโอ้โหเชฟติ้ว ได้ไก่ใหญ่มาโอ้ไก่อกมาไก่บ้านเรานะครับโอ้โห โอ้โหหาใหญ่ ชิบหายครับวันนี้จะหยาบหรือไม่หยาบครับ เจอผงกะหรี่ของเราเข้าไปนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องวันสัมโอ้ยน้ำกับเพื่อน โอเคครับ โอ้เชฟติ้วทำอะไรเนี่ย
ครับผม
ทำอะไร
วันนี้อบไก่ครับวันนี้
อบเหรอ อบไก่เนาะ ทั้งอบทั้งย่างนะครับวันนี้ ได้ไก่มาครับ
วันนี้อบครับวันนี้
ได้ไก่ พื้นบ้านของเรานะครับไก่ชน ที่เขาชนแพ้น่ะ ซื้อมาตัวละร้อยห้าสิบครับโอ้โหเรามาทำหาแต่กินวันนี้นะครับโอ้โหบอกคำเดียวว่า สีเสียหรือบ่เสียกับ เฮากินเองเนาะว่าไม่พี่น้องแค่รับชมเนาะครับเด้ออย่าลืม
ดูครับดูครับวันนี้ครับวันนี้วันนี้ควรครับผม
นึก อืม
นี่ครับผมวันนี้
คลิปยังไม่ปล่อยครับเนี่ยอย่าลืมเข้าไปติดตามช่องวันสันบัญญัติดึกขีวันตัวลาบิก้าครับผมจะทำคลิป
เดี๋ยวครับวันนี้เราดูการควรครับผมนี่
ดูการกลัวเชฟติ้ว
วันนี้
อ่า เป็นตะนายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผมกลัว
ครับวันนี้
จะไปปาดนิ้วตัวของได้ พูดนะ
วันนี้
ครับติดตามกันมาครับดูต่อไปโอ้มาดูย่างอาราบิก้าของเรานะครับวันนี้ไก่ย่างอาราบิก้าของเชฟไก่มาดูไก่ย่างครับเชิญหนุ่มหน้าตาดีมานะครับ น้องชายมาจากจากไหน
โอ้นาแกครับนาแกมาไกลมากเลย
โอ้โหนาแก
นาแกพิมานพยัคฆ์พิมาน
พี่มานนาแกโอ้พยักพี่มานเนาะดูหน้าตาของแกนะครับโอ้โห
ซุ้มไก่พยัคฆ์พิมาน
เหมือนสอนรามนะครับสามรอนสอนรามมาดูการการย่างของแกนะครับ
แซ่บจวด
อย่างอร่อยอร่อยวันนี้จะเหลือหรือไม่เหลือจะไหมหรือไม่ไหม <laughs> ติดตามกันตอนต่อไปการย่างไก่ของเรา
ตัดต่อเหรอ
มาดูการปรุงของเชฟติ้วนะครับเขาจะทำยังไง โอ้โหโมหะอะไรโมหะเครื่องปรุงเครื่องปรุงอยู่นี้ครับโอ้โห
โอ้
เอาปรุง
สวัสดีครับ
เชฟติ้วของเรา
วันนี้เราจะปรุงนะครับผม
วิธีการปรุงอบไก่ครับวันนี้
ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
เออเกลือนิดหน่อย
เกลือ นิดหน่อย
ลงไป
ดูซอสนะครับซอส
ซีอิ๊วขาวครับของเราวันนี้ใส่หนึ่งช้อนนะครับ บอกเชฟเอ้ยบอกสูตรของโอ้โห
น้ำชา
อาราบิก้า ใส่อะไรบ้าง
ซีอิ๊วขาวนะครับผม
มาใส่ลงไป
มันใส่มากครับมันจะดำ
อ๋อ อืมจะมันจะดำมันจะ ทำให้ขมนะกากน้ำตาลนะครับตัวนี้
ช้อนชานะครับ น้ำปลา
น้ำปลานิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะ พอประมาณโอเค แล้วก็ใส่
ช้อนชานะครับผม ชูรส
รสดีกับชูรสรสดีอย่าใส่มากนะครับใส่มากเออเออเป็นผงชูรสเอาโอเค เอาไปเลยเต็มช้อนหนึ่ง เผื่อน้ำมันโอเคครับประมาณนี้ ใส่มากก็นัวมากใส่หลายก็นัวหลายอ่าโหตัวนี้ครับรสดีรีรสของเรานะครับ
ใส่หน่อย แซ่บหลายครับ
มาใส่รสดี พอประมาณนะครับรสดีของเรา
โอเคครับอร่อยครับวันนี้
โอเคครับอืม
โอเค
อืม กัดเข้าไป คนเข้าไป น้ำตาลแล้วล่ะ
ใส่แล้วครับ
ยังไม่ใส่น้ำตาลนะครับมาดูน้ำตาลของเรา โบหนึ่ง
ครึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อน
โบเข้าไปอีก กระจายกำลังหน่อยอีกอีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่ง กระจายกำลังไปเนี่ยอืมวิธีกระจายกำลัง โอ้โหอาหารบอกเขาเลยคำเดียวว่าแซ่บอีหลี
มาดูครับมา
อือหือเชฟติ้วทำไม หน้าตาแกจริงจังนะครับแกคนไก่ของเรานะครับ ถ้าอยากให้ไก่มันนุ่ม หรือให้มัน เปื่อยเร็ว
น้ำส้มสายชูนะครับผม
เราต้องใส่น้ำส้มสายชูครับนิดหน่อย
โอเคพอครับผม
ใส่ให้พอประมาณน้ำส้มสายชูนะครับสูตรอาราบิก้าครับ มาดูของเชฟติ้วเราคน หน้าตาจริงจังขนาดเลย เอาการเอางานขนาดเลยโอ้ยปูนครับพี่เฮียของขีน เสียสกอนเสียสกอนมาได้เลย โอ้ย บ่ได้เมาด้วยครับผมไม่ไปน้องเอ้ยนี่ หลุดมือซื้อ
ทำไมพี่น้องจอดครับผม
อย่าประมาทนะครับมันมีความพลาดหรือความตายเข้ามาหาเราทุกอย่างทุก วินาทีหามประมาทด้วยครับครับ คนขับเรือขับเรือเห็ดอาหารกับเขากัน เราต้องไม่ประมาท มาดูน้ำนะครับเราผองใส่ จอกหนึ่งครับจอกหนึ่งหูสั้นจองรองครับ ใส่เข้าไป
โอเคครับผม
จอกสองจอกอีกอีกครึ่งอีก
มูซันจิลี
หูสั้นจีรี
สาวสามมูซันในแมงมี
อืมจอกสี่จอกหาเห็นมา
จอกซี่จอกหาเห็นตาอยู่กับเมีย
เห็นป้ายนี่ก็แมว จอกหกคนตกนี่ก็แดดจอกเจ็ดจอกแปดเห็นแดดก็พ้นจอกเก้าตาลายพิกลจอกสิบวน
จอกเจ็ดจอกแปดแดดแดดก็โพน พิกลจอกสิบวนเห็นคนเหนียวควาย
แก้วโอ้โหอาหามาดูนะครับเราตักมาในวันนี้โอ้โหของเชฟติ้วครับอือหือตักอบไก่มาแล้วครับ
เอาเอาเซ็ตกันเซ็ตกันสิบห้า
อืม มาดูนะครับ
เดี๋ยวได้ตุ้ง บอกกันจบกัน
หลากหลายนะครับคนกินของเราครับอือหือ
คันจิ บ่
เอฟ ซี มากินด้วยกันวันนี้โอ้โห
พี่เอก สิแก้มือก็ได้
แซ่บครับนี่เจ็บเจียวนัว
มาดูตักมาดูตัก
ตัวตักของเชฟติ้ว เป็นยังไงตักมา กินแซ่บครับ
เอาลองอีกเอา
วันเดียวของเราครับโอ้โหเยอะแยะเยอะเยอะ ส่วนนั้นเออ ยังตลาดหุ้นก็ยังวุ่นวาย โอ้แซ่บบ่ โอ้ถ้าประหลัดมากิน
ปีใหญ่ของเราครับปีใหญ่ของเราครับ
ประหลัดมากินชิม
ดูครับปีใหญ่ของเราครับปีใหญ่ปีใหญ่ของเราครับผม
คุยแก้ว มาลองอาราบิก้าของเรานะครับวันนี้บอกว่าเผ็ดมาสั่น เผ็ดหรือแซ่บ
อร่อย
อร่อยโอเค เชฟติ้วทำอะไรวะเนี่ย
วันนี้ไปไปครับผม
ผัดเผ็ดอะไร
กิ้งก่าครับผมบอมครับผม
กระปอมครับวันนี้เราจะทำกระปอมครับมาดูเนื้อกระปอมของเราครับวันนี้โอ้โห กระปอมนะครับเด้อ เราจะผัดเผ็ดกระปอม ถ้ามีเวลาว่างอยาก
เป็นสัตว์ที่ว่าอร่อยมากที่สุดนะครับ
กระปอม
ขนาดอันฝูงบินต่ำยังตอมเลย
ตอมตอมอะไรตรอมไปว่า
ตอมครับกระปอม
มาชมมาชมมาชิมของเรา ภูมิต่ำ มาดู
ฝูงบินต่ำครับวันนี้อร่อยมากครับวันนี้ผมจะผัดเผ็ดนะครับ
โอ้จะผัดเผ็ดกระปอมนะครับกระปอมนะครับอือหือของเราจะทำกินนะครับ
วันนี้เราไปของานครับวันนี้
เครียดยูเสียบจะเสียแต่แมนยูเนาะโมไซเสือลิเวอร์พูลเอ้ยลิเวอร์พูลควายเอ้ย
โอ้ครับ วันนี้ วันนี้มีแต่ลิเวอร์พูลเว้ย แมนยู
โอ้โหมาดู
มาครับ
กระปอมของเรานะครับของเชฟติ้ววันนี
สวัสดีครับผม วัน้นี้เรา
จะเราจะผัดเผ็ดกระปอมเอาลงตัวลงมา แบบลูกทุ่งลงทางลงขานะครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขอเราขาวมีแก้วไหมครับเราขาวขอเราขาวจะแก้วหนึ่งครับผม ขอเอาเรา
ดังเตาพื้นนะครับ
เราขาวแก้วยังไง อะไร
มาดูขับเคลื่อนของเราเออหาเอ้ยเครื่องปรุงของเรา ครบเบื้อครบเครื่องครับนี่พริกไทยก็มีโอ้โหกระชายก็มีเออมะเขือไรก็มีกะเพราก็มีครับน้ำมัน
มาอยู่หน้าครับผม วันนี้ครับผม
กระปอมของเราครับวันนี้ผัดเผ็ดกระปอมนะครับโอ้โหเชฟติ้วมาอย่างอร่อยอร่อยครับวันนี้ อย่าอย่าพูดว่าสรองลิเวอร์พูลแพ้นะเมื่อคืนนี้หมาไม่ได้นะครับอืม ถึงที่แมนยู
แมนยูครับผม
แต่อยู่ด้วยกันนะครับผมลิเวอร์พูล นะ เชฟติ้วกำลัง เชฟจะทำอาหารให้กิน มีเหล้าขาวด้วยครับ เหล้าขาวโตนลงไปแบบ ช้าๆแบบว่ามันจะสูบซ่าสูบซ่าสูบซ่า
คือก็คือก็เป็นบ้านนอกของเราแล้วครับผมบ้านนอกครับ
ครับมาดูบ้านนอก
ธรรมชาติของเรา
อีสานบ้านเฮาเนาะ
อย่างบ้านเราแล้วผม
กินกัน แบบ แบบนี้ครับ
ครับ
กินมึง อันนั้นก็ยังโซเล่กันอยู่นะครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครมึงเป็นใครเป็นไงนะครับโอ้โห มาดู การผัดของเชฟติ้ว ใส่อะไรลงไป
ไหนมงกุฎนะครับ
อืม ใบมะกรูดเหรอ อืม ใบมะกรูดของเชฟติ้วใส่ลงไป กินแบบบ้านๆนะครับลูกทุ่งลงทงลงทานะครับเออผมเป็นพี่น้องเอ้ยอย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องมันสัน บุญหยาดหรือเคเอ เขวันโตอาราบิก้านะครับ ช่องนี้อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับทาง YouTube นะครับ บอกคำเดียวว่า กินแบบแซ่บๆครับผม ลงทงลงทานะครับเอ้ยผมเป็นพี่น้องเอ้ยอยู่ประเทศนอกก็มาเบิ่งกันเด้ผมนะไฟกำลังเริ่มเริ่มท่วมนะครับ ท่วมกระทะของเรา
แต่ว่าความสะอาดของเราต้องมาหนึ่งนะครับความสะอาดของเราครับผม
มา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 แบบหนึ่งแล้ว
ต้องมาหนึ่งหนึ่งความสะอาดของเราครับ
ถึงหน้าตาสีสมกแต่สะอาดนะครับเออ
มาครับผม
มักสะอาดแต่ชอบสกปรก ฮ่าฮ่า
เพราะกระป๋อมเราต้อง เราเราจะไม่คนเยอะนะครับ
อืม
เพราะว่ามันจะเละนะครับกระป๋อมเรามันจะเละ
ภาษาไอ้ ไทยนครพนมเขาเรียกว่ากระปอมนะครับแต่ภาษาทางขอนแก่นเขาเรียกขี่กระปอม เฮาเนี่ยบ่กินขี่บ้านเฮากินโตมัน
ตอนนี้เราทำอาหารที่ดาวอังคาร
อืมไม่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 ดาวอังคารไม่ไป ไปยาก
เพื่อน
ขาดพี่เกียง
มาดูพริกแกงตำเองนะครับนี่กำกับพริกแกงเรียงใต้ของเราเรียงอีสานนะครับ
ผัดเผ็ดของเขาเนี่ย ทำเอง
ไม่เฮ็ดเกี้ยงหมดเขาแกงเลย
อืม พริกแกงทำเองครับ
ครับต้องใส่ไหมต้องใส่ไหม
พริกแกงผมทำเองในสูตรอาราบิก้าของผม
ตำเลยรั่วเลยเขาตำเลยรั่วเลย
ทำเองทำเองครับสูตรสูตรอาราบิก้าไม่บอกใคร สูตรนี้
ทำเองเขาเนี่ย
อาจจะมืดสีมั่ว
ใส่ขี้บินยังหน่อยไปเรื่อย
เบิ่ง ดูการผัดของแกนะครับโอ้โหเชฟติ้ว อย่างอร่อยนะ ผัดเออเตาธรรมชาตินะครับ อือบอกเลยคำเดียวว่าอืม
ลาบิก้านะครับผม
ฟืนนะครับเตาแก๊สโบราณนะครับมาดู การผัดของแก แซ่บเรียบเลยเอ้ย ใครมาติดตามข่อยขอให้ได้ ถึกรางวัลที่หนึ่งร้อยล้านพันล้าน ให้กดรับสไครกดใจกดแชร์ให้เจ้าได้มีความสุขความทุกข์ให้พันพ้นความจนให้พันผ่านความรวยนั่นให้เข้ามา คือเก่าเด้อ มาครับมาดู กับแก้มของเราครับยามแรง
เราต้องเน้นความสะอาดก่อนมาก่อนจะเป็นที่หนึ่งครับผมโควิดสิบเก้าวันนี้ครับ
โอเคครับ ถึงจะเป็นลูกทุ่งเราเราต้อง
ครับผม
ชอบสะอาดไหมเชฟเตี้ยว
ครับผม เพราะเราต้องมาความสะอาดก่อนครับห่างกัน
ชอบสะอาด อืม
หนึ่งกิโลเมตรนะครับผม
อืม
วันนี้หนึ่งเมตรนะครับห่างกัน
มาติดตามกันมาดูคลิปของผมนะครับ โอ้โหมาดูเครื่องเทศของเราครับกำลังต้นเครื่องครับกำลังจะผัด
ก็เขาพัดมาให้กินนะ
กระปอมนะครับอือหือใส่น้ำมันลงไปเอ้ยใส่น้ำลงไปนะครับอือหือ
นะครับผม มาครับมาครับมา
ผัดไป เติมน้ำมันลงไปนิดนึง
มันนี่ครับ
มาครับน้ำมันนิดนึงครับผม
อือหือ น้ำมัน โอ้โหเชฟติ้ว โอ้ทำอาหารกิน
วันนี้นะครับวันนี้เรามาเที่ยวสวน
อืม
บ้านสวนครัวครับ
อืม
เชฟติ้วนะครับวันนี้ ดูครับดูบรรยากาศของเราครับ ดู โอ้โอเคครับผม
มันยังไงให้ยังกันเนาะ
โอ้เพื่อนฝูงกันนะครับ วันนี้
เออโหมาดูสิ
ใต้ร่มไม้นะครับ วันนี้ดูครับผม
โอ้โห
โอเคครับผม วันนี้
อารมณ์โรแมนติกนะครับมันนี่
โรแมนติกมากนะครับผม
มาดูผัดกระปอมครับ ผัดกระปอมหรือผัดกิ้งก่า
วันนี้เราจะ ผัดกิ้งก่าของเราครับสวนครัว ผัดลาวนะครับวันนี้
ใครผัดเนี่ย ลาวไว้ผัดอ่ะ
มาแล้วครับโอ้ พวกแกงให้มันหอมนะครับผมนี่
อืม
พวกแกงให้มันหอมกันครับ แล้วก็พวกแกงพวกเครื่องแกงให้มันหอมก่อนนะครับ
อืม โอ้โหเครื่องแกง
เครื่องแกงวันนี้เราทำเองนะครับผม
ทำเองตามเองใช่ไหมเชฟ
วันนี้เราต้อนรับ เชฟ ต้อนรับพี่ชายเรามาครับพี่ชายเรามานะครับผมวันนี้
มาอยากอยากมาชิมอะไรอร่อยของเรานะอาราบิก้าเป็นยังไงนะเชฟ
เราคั่วให้เข้ากันนะครับวันนี้
มองหน้ากล้องเลยครับโอ้เชฟเออ
สวัสดีครับผม
แซ่บบ่
แซ่บครับวันนี้
ทันบ่แซ่บประเทศชิม
เราคั่วให้มันถึงเข้าถึงเวลาเรา จามนะครับผมวันนี้
ให้มันรู้เรื่องเลย
เนี่ย
มา
เห็นไหมเครื่องแกงเราเริ่มมีกลิ่นขึ้นมานะครับผม เริ่มขึ้นสีขึ้นมาครับเริ่มสี
จามไหม มี มีอย่างเสน่ห์เสน่ห์
เริ่มมีนะครับ เราจะไปใส่เครื่องแกงนะครับ เครื่องแกง
ผัดของเรานะครับ
เราทำเองนะครับเครื่องแกงเราวันนี้
ว้ายแม่นี่เขาเด้อ แซ่บเนี่ย
วันนี้
คือเสียบแห้งเนี่ยบอกอีแม่นึงเขา มาดูกิ้งก่าของเรานะครับกำลังจะลงกระทะลอยอังคารของกระทะของเราโอ้ผักไปเราผักเราทอดเอ้ยเราหลุน มาเพื่อให้มันเสด็จน้ำมันเรากำลังจะไปลอย
นะครับวันนี้ มาครับวันนี้
มาลงไป
ดูครับดู
เชฟติวลงเอาลงไปแล้ว
มาครับวันนี้สุดยอดแล้วครับผม
อืม
มาแล้วครับ
มีอะไรมีเครื่องอะไรมีอะไรบ้าง
พริกไทยกระชายนะครับผมวันนี้
อะไรพริกไทยสดนะครับ
พริกไทยกระชาย
พริกไทยกับกระทายตัวลงไปครับ
ใช่แล้วก็ มะเขือนะครับผม
มะเขือลายครับ
มะเขือลายนะครับผมวันนี้
โอ้ผัดอย่างอร่อยเนาะ
อร่อย
วันนี้เชฟติ้ว ไม่ได้หมูนะครับวันนี้
มาวันนี้ครับมาครับวันนี้
ของจริงนะครับ
แล้วก็ตัวปรุงรสนะครับปรุงรส วันนี้มาแล้วเป็นอีสานนะครับวันนี้อีสานนะครับ
อืม เรากินแบบลงทงลงทาพ่อแม่น้องเอ้ย
ลงทงทางครับวันนี้
ขออยู่ลงทงลงทา ใส่น้ำตาลไปโรยเข้าไปเอาหวานไม่ต้องกลัว กลัวโบแซ่บ
นะครับวันนี้
อะไรน้ำปลา
น้ำปลาครับผม
ลงใส่น้ำปลาครับ
น้ำปลา
น้ำปูน้ำปลา
รสดีครับผม
ดีรสรสดีครับอย่าลืม ครัวครัวรสดีแล้ว เติมเข้าไป
ครับชูรสครับ
ชูรส ลืมขาดไม่ได้คือว่าชูรส
ใส่ร้ายใส่ร้ายใส่หน่อยใส่หน่อย
อืม ซีอิ๊วดำหน่อยหน่อย โอเคครับ
มาครับดูกัน
เชฟติ้ว
นะครับผม
ผัดเผ็ดกิ้งก่าหรือว่ากระปอมมันเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนอยู่ทางประเทศนอกประเทศไทยประเทศหยังกะยาเขามาชมรับคลิปนี่กระปอมกระปอมเลยเคยกินบ่ขี่กระปอมมันเฮาน่ะ นี่กำลังผัดเผ็ดครับธรรมดาผมจะก้อยแต่มื้อนี้ผมผัด เพราะว่ามันเป็น มาตรการฉุกเฉินเขาก็ต้องเร่งเวลา เตาก็เตาโบราณ เตาถ่านบ้านเฮาไปว่าเออดังพื้นกองพื้นกองถ่าน
มาตรฐานครับ แก้ว
อืมแซ่บคือเก่าครับ
ครับผม
เฮ็ดแบบโบราณครับ โบราณสถานของเราพ่อแม่
แต่เราเน้นคุณภาพนะครับสะอาดมาก่อนนะครับผม
อืม พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาพามา ดังพื้นนะครับเตาฟืนเตาถ่านของเรานะครับเราจะเอามาทำอาหารการกินแบบ อย่างอร่อยๆหรืออาราบิก้าของเรานะครับอือหือ แซ่บครับ บอกว่าแซ่บ
มาครับสุดท้ายเราคือใส่
ใส่อะไร
พริกสดนะครับผมพริกหยวกของเราครับ
พริกหยวก พริกหยวกเลยลงไปเชฟติ้ว ผมไม่ไม่ดอกเออมึงเอาเด้อ กดติดตามเข้ามานะครับช่องเขวันโตหรืออาราบิก้าหรือวันวสันต์บรรยาก ทาง YouTube นะครับ อาหารการกินพวกผมเนี่ยแซ่บ โอ้โห บอกว่า แซ่บ มันบ่อยากซ่าปานใดไฟเฮาไฟถ่านเอ้ยไฟพื้นเฮาเนาะ
ธรรมชาติครับผม
บ่แม่น ธรรมชาติเอาดังพื้น
ธรรมชาติ ธรรมชาติเราตรงนี้
เอาตัวรอดอยู่ในป่า
เราอยู่ในป่าก็ธรรมชาติในสวนนะครับ
อืม มาดู
ถ่ายเลยวิธีครับอยู่ในสวนครับถ่ายวิธีเราอยู่สวน
โอ้ยบักสวนบักบักเขือเทศ อันนั้นน่ะ เทศบักเขืออยู่นี่เต็มกันอยู่รอ เอฟ ซี กำลังรอรับประทานอาหารการกินของเราอยู่นะครับตอนนี้โอ้โหมามากมายหลายอย่างมาดูหลายคน เอฟ ซี กำลังรอรับประทานอาหารของเราโอ้โหสี่ห้าคนหกเจ็ดคนแปดคนเก้าคนสิบคนนะ หืมมาดูกันที่ว่าคือว่าผัดกระปอมของเรานะครับอืมช่วงนี้ชี้แนะ ชี้มันมาเสียบ เอาน้ำลงไปหน่อย
พอ
เอาน้ำลงไปหน่อย ให้มันมีความเข้มข้นเนี่ยมีน้ำแน่หน่อย ประหลัดแกอาจจะซดน้ำโอ้มาดูกันนะครับผัดเผ็ด กับปลอมของเราหรือขี้กดโอ้โหมาดูครับพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้ หอมนะครับ
อืมหอมขนาดเอ้ยอย่ากบไปกินดิ
นะครับ
อืมเราจะพร้อมของเราพร้อมเสิร์ฟนะครับวันนี้อือหือผัดกระปอมครับมาเชฟ
อาราบิก้า
โอ้ยจะ
ติ๊ มาดู
วันนี้ขอต้อนรับนะครับซออิสระนะครับกับ
แหน แนวอื่นเนี่ย
เฮ้ยเราก็มา
พี่ชายใหญ่นะครับของเราครับ
พี่ชายแย่ก็มา
พี่แบ๊กของเราครับพี่ชายใหญ่ครับ
ไอ้แบ็ค
มา
ทองคูณป้ายสวยนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเออ
น้องชายน้องนุ่งครับมาจากโคตรสว่างนะครับวันนี้
เมนูอะไรครับผม
ทำป้ายกับแกนะครับอยู่หลังโลตัสท่าพนมนะครับ
เมนู
เมนูอะไรครับผม
ทำป้ายได้หมดทุกอย่าง
เมนูอะไรครับผม
เมนูผัดกิ้งกรา
ผัดกินเหงานะครับวันนี้
เฮ้ยอย่าไปพูด
กระยา
มันผิดกฎหมาย
ไม่มีผิด
มานะครับวันนี้ตอนรับชออิสระนะครับผมกับเพื่อนฝูงเนาะ
มามาดูกันเชฟติ้ว
ตรงติ่งของเราครับพี่ชายใหญ่ของเราครับผมพี่แม็กซ์นะครับผม
อืม ทองคูณป้ายสวยนะครับ
มาครับ
กับเออไปทำป้ายกับแกได้นะครับเออทองคูณป้ายสวยอยู่หลังโรตัสนะครับอือหือ
วันนี้ วันนี้เลี่ยงต้อนรับ จะกลับไป
โอ้ฮ่า
นะครับวันนี้
เจ้าเองเจ้าเนาะ ไม่เป็นหรอวะเดี๋ยวดวงเจ้าเจ้าเลือกไปไหน
มาดูกันกินของเรา
เนี่ยนะวะ
โอ้เป็นยังไงพ่อแม่น้องครับ
ผัดเผ็ดนะครับวันนี้
โบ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 คนคนเล่นห้ามห้าม
มามา
แซ
จับไพ่เลย
่บมาพ่อแม่น้องเอ
โบโบ้ห้ามจับไพ่เลย
ยเชฟติ้วเฮ็ดกินมานี่โอ้โหอาหารบอกความเลยว่าแซ่บขอบคุณพี่น้องนะขอบคุณที่
แล้วแต่แม่เขาคนเล่นห้ามจับไพ่
วันนี้นะครับ
เข้ามาชมรับชมรับฟังนะครับอือหือ
พี่ชายใหญ่มานะครับ ดูแล้วดูการกินของพี่ชายใหญ่ของเราครับผม
สี่สิบบาท
เอาเซฟชิมเลย
ก็ซุปล่วงกินนะ
มาดูการกินนะครับโอ้โหอาหารบอกคำเดียว
หัวหน้า เงินไปเศร้าเลยอยู่บ่เจ้า
เอาสิทธาสังของเรา
ไม่มีใบเดียวแล้วจะเอาให้ข่อยใบเดียว
ชิม ผัดเผ็ดของเราโอ้โหกระซายกระดำ
แต่ว่าหกสิบข่อยจ่าย
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงเดี๋ยว
พริกไทยสดโอ้โหพระเอกวิวเรา
สองร้อยนะ ว่าพี่เจ้าซื้อสูบบ่มรอดหัน
เอาดู เป็นไง
แล้ว
แซ่บ
แล้วแต่เจ้า พอซื้ออะไรอยู่
ทั้งเผ็ดทั้งนัว
แล้วแต่เจ้านะ
อร่อยอร่อยรวมตัวกันอยู่บอกบอกคำเดียวว่า
โอ้เดี๋ยวบ่วงไง
แซ่บ
อ่าพี่
ไว้เลย แซ่บ
พวกไก่อบตัวหนึ่งก็ยังบ่
อื มอาราบิก้าของเราวันนี้
โอ้ยกูเตะบอลอย่างเดียวเนาะก็ย้อนบอก
อืม
บอลนี่กินเหล้าบ่
ไม่ได้เชฟบอยเอ้เชฟบอยแซ่บบอย ดูพี่แบ๊กเป็นไงครับ
เอามาสองขาเจ้าข่อยเอา
เอาบอกว่านะ
อืม
เออเอา
พี่แบ๊กของเรา
เมียกูบดเลยบ่ห่านี่
มาครับ
ข่อยเมียนเจ้าบ่มีคำพูดเลยนะ
เอาบ่สองขา
เอาเขา save หน่อยเขา
เอาเอาบ่นี่เอา
save หน่อยครับ
เป็นไงครับแซ่บโอ้โหกด
ให้เกียร์มาจับก่อน
กดไลค์ให้ครับมาเชฟติ้วดู
ให้เกียรติโลด
เกียร์ย้ำก่อนนะ
ให้เกียรติโลด
มาครับวันนี้เราจะกิน
มาดูของเชฟติ้ว
น้ำน้ำว่าน้ำน้ำ
นี่ได้
ผัดกิ้งก่าของเรานะครับผมวันนี้ครับ
อืมกิ้งก่า
พี่จักน้ำแล้วนะ
ผัดอีสานของเรานะครับผัดแห่นะครับผมผัดแห่ของเราครับผมวันนี้ดูกันเลย
น้ำนั่นนะเจ้า
อันเยอะอย่าหลายมันนี่หลายหางมันนี่เบิดไว้
ปัตติโทโปติทัดพี่หามเอ้ยเคี่ยวแบบอย่างอร่อยอร่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เอาจับ จับสลัด
มาดูกันรับชมรับฟังของเรานะครับ
มาเร็วเขาบ่ให้ตัดเด้บ่มีการตัดเด้
ช่องของเขวันตัวอาราบิก้าหรือวันวสันต์บัญญัติ แซ่บบอเชฟติ้ว
แซ่บครับผม
อืมโมแซ่บก็ยาได้ขอเทศหิมได้
ผัด
อ้าวกินของสิบนี่
ผัด
เจ้าพัดเองเนาะ
สับสไครของ
สิบผมมีทางเลือกเนี่ยใหญ่ขนาดเลยใหญ่ขนาดเลยสิบเลยอีกนะ
ของวันวิสาหผมบุญใหญ่ครับผม
อืมเขวันตัวอาราบิก้า
ปากสับสับตะไคร้เลยนะ
ถ้าสองขามันสิได้หรือว่ามึงง่าย
อืมโอเค ซับ
ถ้าตามขามาเงินมาขัดเข้าใจบ่
ครับผม ถ้าคนติดตามมาผมจะมีอาอาหาร
อาจารย์
อาหารดากแดกแดกดากกันคู่มือเด้อพ่อแม่น้องเอ้ยผมกินเนาะเซฟติวเนาะ
อยากอยู่เนาะ อยากเยอะไปอยากเยอะ กินหลายอยากกินหลายอยากกิน
ครับผม
นี่ไอ้ชายมามานี่
คำใหญ่นะจะเทศ
วันนี้ไอ้ชายมาครับ
มามาเที่ยวมารับชมนะครับ
ต่อกันเลย
ครับผม
ของเราเออค่าย
ยาว
โอ้โห
สอราตะเคียนนะครับวันนี้
มาจากเขตผม
ดวงสวยเลย
แต่อยู่กับเชฟ
นี่บอลนี่
ค่อยๆสีแง่ว่าเจ้ามันบอก
อาราบิก้านะครับนี่
วันนี้สอสอ
คนละแบบ
สอสออิสระก็มาเยี่ยมเยียนนะครับสออิสระเขาเนี่ยเสียบอย
อิสระมาเยี่ยมนะครับเยี่ยมยานนะครับผม เพื่อนฝูงเราเพื่อนใหญ่นะครับ
พี่เราครับพี่เรา
เสียบอยเสียบอยจากหนองอุบลก็มาเยี่ยมเยียนนะครับ
พี่ใหญ่ของเราครับผม เสียบอยครับอุบลราชธานี
แม่นวะ
อืมมา
ขอสีแง่ว่าเจ้า
จากอุบล
กติกาไว้
มาเยี่ยมเยียนของเราครับโอ้ไอ้ใหญ่
กติกา
มาก็มี
มา
สีแง่ว่าเจ้า
น้องลุงติดท้ายด้วยครับผม
อืมน้องนุ่งศิษย์สังของเรา
แม่ เอ
สีได้สังว่าไง
เจ้าบ่ลุงยาดิเจ้าเรื่องไหม
มวยเจ้าแล้ว
โอ
ขอแสงส้ว่างครับผม
บ้า บ้าบ่เจ้าเดี๋ยวคนแม่มเจ้าแยก
เขาเอา
เอา
แมมแยกแยกแยก
ให้ไม่ปวด
เขาบอกสิบลงมาเขา
แมม
ครับผม
จะบอกโอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่กินบ่ได้หัน
โอ้ ว่าไงสีได้สัง
โอ้ถ้าบ้าแต่ของกินเจ้าหลาย้ตาบ่ได้เอาลง
โอ มาดูครับ
เอา
ขึ้นมาไว้บ่บ่เอา
แซ่บด้วยครับพ่อพี่น้องเอ้ย
ที่บ้าบ่ลอง
ดูกันพี่น้องเรา
ไปได้
บ่อย
รีบเขาหน่อยมานี่
พี่ เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าลงมาบ่กับเจ้าโอ้ย
ถึงเอาถึงเอาสิแบบอะ คนที่บินก็ได้เนาะ
เสียบอยมาแต่กุบลนะ
แต่ว่าก็ตั้งใจเฮ็ด
บ่บ่บ่
ขี่รถมาแต่กุบลนะ
บ่ลงมาก่อนบ่อยนะ
เต็มใจนะพี่
บ่
มากินอาราบิ
บ่
เต็มใจ
บอกกัน
ก้าของ
ป่ะเนี่ย
สีใหญ่ก็บาทใหญ่เอา
ผมครับเลย
เต็มใจเฮ็
สิบ
แซ่บ
ดว่าเต็มใจนะ
ลงมาแม่นบ่ โอ้ยอย่ามากิน
ครับ
เต็มใจพี่
กูเถ่าห่ามึงเอ้ย
ขับรถมาจากอุบล
มันสิบ่แซ่บหรือสิบ่มันคือร้านอาหารก็อย่างมันนะ
เคพี่คนที่กินคนก็บ่กินเจ้า
หากเต็มใจให้อ้ายเฮ็ด
เรา
อ่ะ
เราเป็นลูกทุ่งนะขอบคุณที่เขามาชมมารับฟังนะครับ
เฮ็ดอ้ายกินนี่เต็มใจนะ ครับ
มาดูการติดตามของเอเชฟไก่อารา
ขอเฮ็ดเต็มใจนะ
โอ้ย
เต็มใจ
บิก้าคร
มาเก่งมา
ใช่
ับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับผมหิวแล้วครับผมเป็น
เสียสองร้อย ราคาเจ้า
เจ้าข้างขออยู่
คนจับกล้องครับเด้อครับเด้อ
ร้อยสี่สิบ
โอเค
อายุมันควันยืนสู่ขู่สู่คนผู้ที่ได้เขาว่า
เอาไว้หกสิบ
มาบ้านนี่มาบ่จับเองบ้านนี่
ชมรับฟัง ของคลิปนี้นะครับเด้อ
โอ้เดี๋ยวครับตามตามกติกา
ให้อายุยายืนยืนพันหมื่นถูกรางวัลที่หนึ่งครับผมขอบคุณคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปล้างก่อน
มาเดียว
ับ